ตำนานภูท้าวภูนาง ตำนานจากประเทศลาว กาลครั้งหนึ่ง มีนางยักษ์ตนหนึ่งชื่อว่ากินนา อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ใกล้ภูเขา นางกินนายังเป็นสาวไม่มีคู่ นางอยู่ตนเดียว โดดเดี่ยว ทุกเช้านางกินนาจะเดินท่องเที่ยวไปตามป่าเขา จะกลับมาบ้านก็ต่อเมื่อถึงเวลาอาหารเท่านั้น นางมักจะมานั่งเฝ้าดูน้ำไหลที่ลำธารเสมอๆ นางชอบดูน้ำวิ่งไหลผ่านไปตามซอกหินและต้นหญ้า บ่อยครั้งที่นางจะนั่งอยู่ใต้ต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปกว้างใหญ่ ที่ให้ร่มเย็นแสนสบายใจและเผลอหลับไปอย่างสบายใจ การที่นางกินนาใช้ชีวิตส่วนมากอยู่ในป่าเขาเช่นนั้น ทำให้นางได้คุ้นเคยกับสัตว์ป่านานาชนิด บางครั้งนางจะนั่งเล่นอยู่กับนกจำนวนมากมาย นกเหล่านั้นจะร้องเพลงให้นางฟัง และหลายๆครั้งที่นางมักจะขึ้นไปนั่งบนคอช้างป่า นั่งช้างเที่ยวเล่นไปทั่ว นอกจากเรื่องกินมนุษย์และสัตว์เป็นอาหารตามวิสัยยักษ์แล้ว นอกนั้นนางก็เป็นหญิงสาวธรรมดาที่รักสวยรักงาม รักธรรมชาติและความร่มรื่นของป่าเขา เช้าวันหนึ่ง นางกินนาได้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในป่า ชายหนุ่มคนนั้นมีรูปร่างงดงามราวกับพระอินทร์ หนุ่มรูปงามผู้นั้นถือปืนไว้ในมือ นางกินนาใฝ่ฝันอยู่นานแล้ว ที่จะมีสามีกับเขาสักครั้งหนึ่ง นางจึงรู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อแลเห็นหนุ่มรูปงามผู้นี้ ขณะที่นางกินนากำลังรำพึงรำพันฝันหวานอยู่นั้น นางก็ระลึกขึ้นได้ว่านางเป็นยักษ์ ฉันเป็นยักษ์นะเนี่ย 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 รูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมาก เมื่อชายหนุ่มรูปงามนี้เห็นเข้า ก็คงจะไม่หลงรักนางอย่างแน่นอน อย่ากระนั้นเลย นางจึงปลอมแปลงกายให้งดงามเสียก่อน ค่อยเข้าไปหา พูดจาเสวนาด้วย นางจึงร่ายเวทมนต์กลายเป็นร่างยักษ์ กลายจากร่างยักษ์ นางจึงร่ายเวทมนต์กลายร่างจากยักษ์ เป็นหญิงสาว รูปงามน่ารัก รูปงามน่ารัก มีเสน่ห์ ยากที่หญิงใดจะเทียบเคียงได้ เมื่อแปลงกายเสร็จแล้ว นางกินนาก็เดินเข้าไปหาชายหนุ่ม พร้อมกับถามว่า พี่ชาย เข้ามาในป่าจะไปไหนเหรอจ๊ะ ชายหนุ่มผู้นั้นตอบว่า ฉันมาล่าสัตว์จ้ะ แล้วก็ถามตอบไปว่า น้องสาวอยู่ที่นี่คนเดียวหรือ จ้ะพี่ ฉันอยู่คนเดียว ฉันอยู่กับนกกับต้นไม้ นางยักษ์แปลงกายตอบ เสน่ห์ของนางกินนาทำให้ชายหนุ่มรูปงามเริ่มจะหลงรัก เขาเดินเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆ แล้วชวนพูดคุยถึงเรื่องต่างๆ เมื่อเห็นหญิงสาวไม่รังเกียจ ก็ชวนไปนั่งคุยที่ลานหญ้าใกล้ลำธาร ชายหนุ่มได้บอกชื่อของเขาให้นางกินนาทราบว่า เขาชื่อ พุทธเสน แล้วเล่าเรื่องราวต่างๆให้นางฟัง นางกินนาได้ขอร้องให้ชายหนุ่มพักอยู่กับหล่อนนานๆ พุทธเสนก็ยอมตกลงด้วยความยินดี พุทธเสนอยู่กับนางกินนาด้วยความสุขสำราญ จนทำให้เขาลืมมารดาที่อยู่อย่างยากจนทางบ้าน วันหนึ่ง นางกินนาได้บอกความรัก ความลับของนางให้พุทธเสนฟังด้วยความไว้วางใจว่า พี่จ๋า ฉันลืมบอกพี่ไปว่า ในหีบใบนี้มีมะนาวที่ไม่รู้จักสุก ไม่รู้จักเหี่ยวอยู่หลายผล เป็นมะนาววิเศษที่ตกทอดมาตั้งแต่ครั้งย่ายายของฉันเลยทีเดียว มะนาวเหล่านี้มีอำนาจพิเศษมากนะ พี่เคยผ่านไปเที่ยวที่สวนของฉันบ้างไหมจ๊ะ พุทธเสนแปลกใจก็เลยตอบไปว่า พี่ไม่เคยไปเลยนะ สวนที่มีมะนาววิเศษแบบนี้ ชายหนุ่มตอบ แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ พุทธเสนถามนาง อ๋อ อยู่ห่างจากนี่สักแปดสิบเส้นเห็นจะได้จ้ะ แต่ฉันขอร้องพี่นะจ๊ะ อย่าได้คิดไปเลย มันอันตรายมาก พุทธเสนไม่ตอบ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงเรื่องราวของสวนมะนาวแห่งนี้อยู่บ่อยๆ วันหนึ่ง เมื่อนางกินนาไม่อยู่ พุทธเสนก็ถือโอกาสตอนที่นางกินนาไม่อยู่ ไปที่สวนแห่งนี้ ซึ่งสวนแห่งนี้เป็นสวนที่นางกินนาห้าม ห้ามนักห้ามหนา ห้ามไม่ให้มา ในสวนแห่งนั้น พุทธเสนได้พบกับกองกระดูกมนุษย์ทับถมอยู่ในคูน้ำจนเกือบเต็ม พุทธเสนจึงสังหรณ์ใจ นึกเดาปะติดปะต่อเรื่องราวได้ทั้งหมด เขาคิดว่านางกินนานั้นต้องไม่ใช่มนุษย์ ต้องเป็นอย่างอื่นแน่ๆเลยนาง นางต้องไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้เช่นนี้ เขาก็เกิดความกลัวขึ้นมาจับใจ จึงวิ่งกลับมาบ้าน แล้วเขาไปในห้องนางกินนา เปิดหีบหยิบมะนาววิเศษออกมา เขาไม่รีรอให้มันเสียเวลา รีบวิ่งออกจากป่าไปทันที หลังจากที่พุทธเสนหนีไปได้ไม่นานเท่าไหร่นัก นางกินนาก็กลับมาที่บ้าน ผิดสังเกตที่พุทธเสนไม่อยู่บ้าน นางจึงรีบเข้าไปดูที่หีบที่เก็บมะนาวไว้ พอรู้ว่ามะนาววิเศษหาย ก็นึกรู้ได้ทันทีว่า พุทธเสนรู้ความลับของนาง และได้หนีนางไปแล้ว นางจึงกลายร่างกลับเป็นนางยักษ์ตามเดิม แล้วรีบไล่ตามพุทธเสนไป ด้วยกำลังของยักษ์ นางกินนาวิ่งตามเพียงพักเดียว ก็เลยเห็นหลังพุทธเสนไวๆ นางกินนาร้องเรียกให้พุทธเสนหยุด เพื่อพูดกันก่อน แต่พุทธเสนไม่ยอมฟังเสียงเลย เมื่อเห็นนางกินนาใกล้เข้ามา พุทธเสนก็ล้วงเอามะนาวในย่ามออกมา ล้วงออกมาผลหนึ่ง แล้วขว้างไปตรงหน้านางกินนา ทันใดนั้นก็เกิดเป็นกองไฟกองมหึมาลุกลาม กันนางกินนาไว้ ได้ยินแต่เสียง นางกินนาร้องเรียกแต่มองไม่เห็นตัว เพราะเปลวไฟลุกโพลงบังอยู่ พุทธเสนไม่รอช้า ขณะที่ไฟกำลังลุกโชติช่วงอยู่นั้น เขาก็วิ่งหนีต่อไปทันที แต่หนีไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ก็ได้ยินเสียงนางกินนาร้องเรียกให้เข้ามา หานางอีกครั้งหนึ่ง นางกินนาได้ใช้เวทมนต์ดับไฟจนสามารถไล่ตามเขาได้ทัน พุทธเสนเห็นจวนตัวจึงหยิบมะนาวอีกผลหนึ่งออกมาจากย่าม แล้วขว้างไป คราวนี้มะนาววิเศษกลายเป็นทะเลสาบ กว้างใหญ่มองแทบไม่เห็นฝั่ง นางกินนาถึงจะเหนื่อยอ่อน จนแทบจะขาดใจ แต่ก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะตาม ติดตามหาสามีของนาง นางกระโจนลงว่ายน้ำข้ามทะเลสาบมาอย่างกล้าหาญ เมื่อนางกินนามาถึงฝั่งตรงข้าม นางก็เหนื่อยอ่อนเต็มที่แล้ว นางฟุบลง นอนหลับอยู่ริมตลิ่งนั่นเอง นางไม่สามารถจะขยับเขยื้อนร่างกายต่อไปได้อีก นางได้อ้อนวอนต่อสวรรค์ ขอให้ลงโทษต่อสามีที่ไม่ซื่อสัตย์ของนาง ที่ละทิ้งความรักของนางหนีไป เมื่อนางอ้อนวอนสิ้นสุดลง ดวงตาของนางก็ปิดสนิททันที นางกินนาได้ขาดใจตายเสียแล้ว เมื่อพุทธเสนแลเห็นนางกินนานอนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนกายเช่นนี้ ก็นึกว่านางคงจะเหนื่อย อ่อนกำลังไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้แล้ว เขานึกๆไปก็เกิดความสงสารนางกินนาขึ้นมาทันที เพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน นางกินนาได้เอาอกเอาใจเขาเป็นอย่างดี นางกินนารักพุทธเสนด้วยใจจริง เมื่อคิดถึงความหลังขึ้นมา พุทธเสนก็เริ่มใจอ่อน เดินกลับไปหานางกินนาที่นอนอยู่ริมตลิ่งนั้น และพอรู้ว่านางกินนาขาดใจตายไปแล้ว พุทธเสนก็ทรุดตัวลงข้างๆร่างของนางกินนา พยายามช่วยให้นางฟื้นขึ้นมาอีก แต่อนิจจาไม่สำเร็จเสียแล้ว พุทธเสนเสียใจอย่างมาก เขาล้มฟุบลงเคียงข้างร่างของนางกินนา ขาดใจตายตามนางไปอีกคน ร่างของพุทธเสนและนางยักษ์กินนา ที่ตายตกตามกันอยู่ตรงนั้น หลายร้อยปีต่อมาจึงเกิดเป็นภูเขาขึ้น ได้ชื่อว่าภูท้าวภูนาง เป็นภูเขาที่อยู่ใกล้เมืองหลวงพระบางประเทศลาว เป็นเรื่องเล่าตำนานสืบทอดกันมาตราบจนทุกวันนี้ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่จ้า